มาแล้วครับ Honda Civic สามหมื่น กิโลปี ยี่สิบเอ็ด สวยสุดๆไปเลยนะฮะ ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับเพื่อนๆครับ หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ป้ายแดงเกือบล้านหนึ่งนะเพื่อนๆครับ วันนี้ราคาสุดพิเศษเลย ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเองครับ ปีหนึ่งวิ่ง เก้าพัน โลนะครับ เดือนหนึ่งวิ่ง เจ็ดร้อย โล วันหนึ่งวิ่ง ยี่สิบหก กิโลเองนะครับ เพื่อนๆครับ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ ยางเราได้ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ เพื่อนๆครับ สวยนะครับนะฮะเป็นยางฮันกุ๊กสภาพดีดอกเต็มนะฮะเพื่อนๆครับ เลขไมล์แท้ๆนะฮะ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลแท้ๆนะครับ เรารับประกันเลขไมล์แท้ ภายในสวยสุดๆไปเลยครับ กับเจ้า Honda Civic รถซีดาน สี่ ประตู คันนี้ หนึ่งจุดแปด อี ตัวรองท็อปนะครับเพื่อนๆครับ สภาพภายในสวยจัดเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับนะราคาหายจากป้ายแดงไปค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้เหลือครึ่งราคาเองนะครับเพื่อนๆครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท หลังโคตรใหญ่เลยนะเพื่อนๆครับ เป็นเบาะผ้านะสวยงามมากนะ เย็บได้นะฮะสีเทาเดินสติปสวยจริงๆ แล้วก็มีที่พักแขนมีที่วางแก้วครบเลยเพื่อนๆฮะเป็นรถที่เรียกว่าดูดีกว้างใหญ่นะครับ และดูออกสปอร์ตหรูหรามากๆ มาดูไฟท้ายนะไฟซ้ายเป็นรูปตัว C คว่ำนะครับเพื่อนๆครับ ได้ไฟทับทิมสีแดงนะครับ ตัดด้วยนะครับเพชรตรงกลางสวยจริงๆนะครับ เป็นเครื่อง iVTEC มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง สอง จุดนะฮะด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะฮะมีโครเมียมตัดล่างให้ด้วยนะครับ เสริมความหรูหรามานะครับเพื่อนๆครับ มาดูประตูบานแรกกันดีกว่านะฮะ ประตูคนขับ ขวาหน้านะครับ สวยงามมากไม่เคยชนแน่นอนนะครับ บานที่สองครับเพื่อนๆครับนะฮะเม็ดอาร์คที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 กว่านะฮะประตูบานหน้านะครับ ประตูบานที่สามนะครับ หลังซ้ายนะฮะ สวยงามมากเม็ดอาร์ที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 ครับ ประตูบานสุดท้ายนะครับ ตรงข้ามคนขับนะครับ หน้าซ้ายนะฮะสวยงามเหลือเกินนะไม่เคยชนไม่เคยคว่ำอย่างแน่นอนนะครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับน็อตยึดฝากระโปรงฝั่งซ้ายไม่เคยถอดนะครับน็อตนะยึดตัวถังฝั่งซ้ายไม่เคยถอดนะครับเพื่อนๆครับนะคานหน้านะฮะด้านซ้ายปีกซ้ายสวยนะครับเพื่อนๆครับ นะฮะสวยงามมากตรงกลางมีพลาสติกปิดอยู่นะครับคานหน้าปีกขวานะฮะ นะสวยงามมากรูกลมแบนเรียบนะฮะผ่านไปที่แก้มขวานะครับ สวยซุ้มหัวโช้คด้านขวาสวยน็อตยึดฝาโปรงขวาสวยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะสวยจริงๆนะฮะห้องเครื่องนะใสๆนะฮะฉ่ำๆนะครับ เรียบร้อยมากๆเลยนะนะแล้วก็มาที่ซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายนะสวยงามมากเพื่อนๆฮะนะครับ ไม่มีที่ติเลยนะฝากระโปรงมีนะฮะ สติ๊กเกอร์ครบเลยนะฮะสวยงามมากซอยซีลกงซีลกาวครบทุกอย่างเลยนะเพื่อนฮะครับ จากบนไปล่างจากซ้ายไปขวาสวย เสียงเครื่องฮะเสียงเครื่องครับ นิ่มเงียบสงบนะฮะ นะเป็นความถี่เดียวนะฮะอย่างนี้เลยนะ สามหมื่นเจ็ดพัน โล ตัวรถจบเรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะฮะ perfect มากๆนะฮะผมให้คะแนน สิบ เต็ม สิบ เลยนะตัวรถภายนอก รถสวยต้องโอนได้ รถสวยต้องนะถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพื่อนๆครับ รถคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมนะครับ เล่มจริงเอกสารจริงทุกอย่างเลยนะครับ เล่มทะเบียนสีฟ้านะฮะซื้อบ้านดูโฉนดที่ดินซื้อรถดูเล่มทะเบียนตัวจริงนะครับ รถคันนี้นะไปโอนกันที่หมอชิดเลยนะฮะซื้อเงินสด ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโอนที่ขนส่งทางบกหมอชิดเลยนะครับเพื่อนๆครับ เล่มพร้อมชุดโอนครบ เอกสารครบคู่มือครบ ใบมอบอำนาจครบทุกอย่างเลยเพื่อนๆฮะนะครับใครซื้อเงินสด ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทไปโอนด้วยกันเลยนะที่ขนส่งทางบกหมอชิดนะครับเพื่อนๆครับและที่สำคัญคันนี้กุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบนะฮะ book service ครบถ้วนเลยซองหนังครบถ้วนทุกอย่างเลยนะครับเหมือนรถได้รถใหม่ป้ายแดงเลยเพื่อนๆครับนะฮะผ่อนสบายๆได้เดือนละ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับมีเงินเดือน สองหมื่น บาทมาซื้อคนเดียวได้เลยนะครับไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะครับเงินเดือน สองหมื่น บาทมาออกรถคันนี้ได้เลยนะครับผ่อนเดือนละ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆแปดสิบสี่ งวดนะครับสวยหล่อเท่ดูดีมีเสน่ห์นะฮะแล้วรถที่เรานะฮะกล้าออกใบรับประกันราคาซื้อคืนคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากพบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรองไมล์ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไมล์แท้โอนได้สวมซากสวมทะเบียนนะครับเรากล้ารับประกันราคาซื้อคืนคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเรายังรับประกันให้คุณ หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับและเครื่องเกียร์นะครับเพื่อนๆครับให้คุณสบายใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราชื่อว่านะครับรถบ้านคุณชวลิตนะครับช่อง Chawalit Car นะครับการันตีโดยผมเองครับกระบี่มือหนึ่งและยงสองครับ